เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง วันนี้ขอเป็นคุณครูฝนค่ะ เพราะจะขยี้เรื่องราวของนักเรียน ก็นักแสดงช่องสามนำโดยรุ่นพี่หนุ่มกลัฟคณาวุฒิพร้อมด้วยรุ่นน้องในสังกัด หนึ่งในนั้นมีเก๋ไก๋สไลเดอร์ youtuber ชื่อดัง มาเรียนการแสดงหลักสูตรของครูเงาะ มีบรรยากาศความสนุกสนานและความรู้สึกของนักแสดงมาให้ฟังกันค่ะ
เป็นคลาสที่เอ่อเป็นเทคนิคการแสดงทั้งหมดที่ครูเงาะเคยไปเรียนมา แล้วก็รวบรวม คัดเฉพาะแบบฝึกหัดที่จำเป็นกับนักแสดง เพื่อให้เขาอะสามารถที่จะทั้งเข้าใจตัวเอง เข้าใจตัวละครได้มากขึ้น และรวมไปถึงวันหนึ่งที่เขาเข้าไปในซีน เขาจะสามารถร้องไห้บนน้ำตาของตัวละครได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เรื่องของตัวเองเทียบเคียง สิบสอง ครั้งอะครั้งละ สาม ชั่วโมงอัดแน่นแน่นอน
เคยเรียนมาบ้างครับ แต่ว่าจริงๆจังๆก็รอบนี้แหละครับ น่าจะช่วยให้ตัวเองละเอียดมากขึ้นกับกับบทนะครับ
เก๋ไก๋สไลเดอร์ค่ะ ชอบเอ่อตอน present ชื่ออะค่ะ เพราะว่าทุกคนแบบจะมีท่าของตัวเอง ได้รู้จักกันมากขึ้นค่ะ ละลายพฤติกรรมอะค่ะ
ก็คง สนใจฝั่งตรงข้ามมากขึ้น เห็นรายละเอียด detail มากขึ้น แล้วก็ใส่ความสดเข้าไปเยอะขึ้นค่ะ
จริงๆ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรียนกับช่องครับก่อนหน้านี้ก็คือแค่ผ่านการเวิร์กช็อปมาเฉยๆ ยังไม่ได้เรียนแบบจริงจัง เป็นการได้ฝึกตัวเองให้แบบได้ได้ฟังเออมีสติแล้วก็ได้ฟังจริงๆ เวลาเราไปใช้ในการละครบางทีเราลืมฟังเนาะ
สวัสดีครับ ชื่ออ๋องนะครับ ฝากตัวด้วยครับ ที่ชอบมากๆคือที่ต้องทำท่าแปลกๆครับ แล้วแบบต้องกรี๊ดแบบเสียงที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยครับจะจะแบบชอบมาก เพราะเหมือนได้ผ่อนคลายครับผมคงไม่ได้ทำอย่างนี้ที่ไหนแล้ว
ช่วยได้เยอะนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆแหละครับผมการที่แบบเรามาเรียนมาเข้าคลาสอย่างนี้มันก็ช่วยในการเอ่อเรื่องการแสดงหรือว่าเรื่องการทำงานในหลายๆเรื่องเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในเรื่องอื่นได้ด้วยครับผมต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีทางช่อง สาม มากๆเลยนะครับผมที่จัดคลาส acting สนุกๆแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะมีมาเรียนด้วยกันเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ
เห็นนักเรียนหน้าตาดีแล้วก็ตั้งใจเรียนกันแบบนี้ คุณครูฝน แล้วก็แฟนๆช่องสามก็ดีใจค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง